มาแล้วจ้าน้องปีใหม่ เอาทีเร็ว มาดูน้องปีใหม่ครับ วัย หนึ่งเดือนเศษนะครับ แข็งแรง โตขึ้นไวมากครับ นี่มะ อืม คุณด้วย สวัสดีค่ะ คอลายจุดเหมือนแม่เลยเนาะ เฮ้ยพี่ใหม่มาพี่ นะ คอลายท้องลาย เหมือนแม่เลย นู่นครับแม่เขาอยู่ ด้านไกลนู่น น้องปีใหม่ คลอดวันที่สามสิบ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ วันที่สอง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก นับผิดนะครับสองเดือนแล้วนะครับ สองเดือนกับอีกหนึ่งวัน น้องปีใหม่ ก็มาทักทายยามเย็นๆครับ ช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา หลังเลิกงาน เราก็ มาเจอกันเหมือนเดิมครับ กับน้อง บัวของเรา งานอดิเรกนะครับ หลังจาก เลิกจากงานประจำ เมื่อกี้ไป เกี่ยวหญ้าให้น้องนะครับ ได้หนึ่งกระสอบ เช้าหนึ่งกระสอบ เย็นหนึ่งกระสอบนะครับ วันไหนติดภารกิจ ก็ ไม่ได้ไปเกี่ยวนะครับ ก็มีฟางที่เราตุนไว้ อยู่บริเวณคอกนะครับ แล้วก็มี รำ ซื้อรำอ่อนมากระสอบละ หนึ่งร้อยบาท มาเป็นเสบียงอาหารเสริมให้กับเขาด้วยนะครับ บำรุงให้กับแม่น้อง ปีใหม่นะครับ อันนั้นด้านหลังแม่ดำนะครับ สังเกตนะครับจะเป็นสัตว์อีกเมื่อไหร่นะครับ หรือว่าติดแล้วก็ยังไม่แน่ใจ